มีเรื่องบนท้องถนนที่วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่มีคนเอามาแชร์กันแล้วก็อาจจะทำให้เอ่อ เอ่อเกิดความรู้สึกดีๆนะคะ
อืม
ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะโพสต์คลิปเรื่องราวบอกว่าเขาเนี่ยได้ช่วยนักท่องเที่ยวต่างชาติที่โบกรถอยู่อ่าวนางเป็นชั่วโมงเนี่ยคุณสุรินทร์นี่แหละนะคะบอกว่าเขาเนี่ยกำลังจะไปรับแฟนที่บ้านหลังเลิกงานแล้วเขาก็เห็นว่ามีนักท่องเที่ยวผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเดินอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนทำท่าทางเหมือนกับโบกรถอะค่ะเขาขับรถผ่านไปแล้วรอบหนึ่งนะไปรับแฟนรอจนกระทั่งแฟนเลิกงานประมาณเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงขับผ่านมายังเห็นฝรั่งผู้หญิงคนนี้ยังเดินอยู่เลยเขาก็เลยเนี่ยเข้าไปถามว่าจะไปไหนเขาก็ตอบว่าจะไปอ่าวนางเขาก็เลยถามผู้หญิงชาวต่างชาติคนนี้ว่าสะดวกไหมซ้อนสามกันไปเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปส่งที่ขนส่งพอถึงขนส่งกระบี่เนี่ยก็ไม่มีใครมีแค่รปภกับวินมอเตอร์ไซค์ก็เลยถามวินว่าถ้าให้พี่ขับไปส่งอะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่วินบอกสองร้อยบาทก็เลยโอเคแล้วก็ไปส่งกันในตอนนั้น
อืม